วิธีชงเอสเปรสโซ่เย็น เริ่มต้นด้วยตัดซองกาแฟสดเบอร์ 17 ใส่เครื่องบดกาแฟ อย่าลืมเทให้หมดถุงและบดให้ละเอียดด้วยนะคะ หลังจากบดเมล็ดกาแฟละเอียดแล้ว เทผงกาแฟลงที่ด้ามชง และอย่าลืมเทให้หมดกระป๋องด้วย เมื่อเทผงกาแฟหมดกระป๋องแล้ว ใช้แทปเปอร์กดที่กาแฟสดที่บดละเอียดแล้วด้วยน้ำหนักพอประมาณ และใส่ด้ามลงชงลงที่หัวชง กดน้ำร้อนผ่านกาแฟโดยที่เราไม่จำเป็นต้องแช่กาแฟเลย ให้ได้ปริมาณน้ำที่ 100 มิลลิลิตร และเอาด้ามชงออกทันที หลังจากนั้นกดน้ำร้อนผ่านหัวชงแช่ไว้ประมาณ 5 วินาที
ตวงนมข้นนมจืด
และใช้ช้อนคนส่วนผสมให้เข้ากัน